Cultural Awareness สำคัญอย่างไรในสื่อและธุรกิจ สื่อดีธุรกิจปัง แต่อาจพังเพราะไม่ระวังความแตกต่างทางวัฒนธรรม มาร่วมพูดคุยผ่านกรณีศึกษาจากรายวิชาที่เปิดสอนในคณะอักษรศาสตร์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ WisArts Podcast นะคะ รายการนี้จะมาชวนคุยเกี่ยวกับ soft skill สำคัญสำคัญจากคณะอักษรศาสตร์ของเราค่ะ เพราะเราเชื่อว่าทักษะและความรู้สามารถพัฒนาได้ตลอดชีวิตค่ะสำหรับ podcast ในตอนนี้ของเรานะคะ มีชื่อว่า Cultural Awareness สำคัญอย่างไรในสื่อธุรกิจค่ะสำหรับวันนี้ดิฉันไม่ได้มาเป็นแค่ผู้ดำเนินรายการนะคะ แต่จะมาพูดคุยกับอาจารย์ของเราในวันนี้ค่ะ ขอแนะนำอาจารย์ดรอัครเช้าช่องนะคะ ขออนุญาตเรียกว่าอาจารย์ปาล์มละกันอ่ะ
ด้วยความยินดีครับ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะที่เราบอกว่าจะไม่ได้มาเป็นเหมือนผู้ดำเนินรายการแล้วก็มาถามวิทยากรเป็นเพราะว่าจริงๆเราสอนวิชาหนึ่งด้วยกัน
อืม
แล้วมันก็มีประเด็นเกี่ยวกับทักษะเหมือนเป็นการตระหนักรู้ทางวัฒนธรรมที่เหมือนเราใช้สอนนิสิตวันนี้ก็เลยจะมาคุยกันว่า แล้วมันสำคัญยังไงกับการที่แบบจะเอาไปใช้ในการผลิตสื่อหรือไปใช้ในโลกธุรกิจเดี๋ยวก่อนที่จะมาคุยขอนำเสนอคำโปรยของเราก่อน
จัดไปครับ
คำโปรยของเรานะคะสำหรับตอนนี้ชื่อว่าสื่อดีธุรกิจปังแต่อาจพังเพราะไม่ระวังความแตกต่างทางวัฒนธรรมค่ะ เพราะว่าอะไรคือเกริ่นก่อนว่าวัฒนธรรมใครๆก็พูดถึงแต่ถ้าเรามองในแง่ของความสำคัญของวัฒนธรรมอ่ะมันเป็นเพราะว่าเราเกิดในวัฒนธรรมไหนวัฒนธรรมนั้นๆมันก็จะหล่อหลอมความคิดความอ่านของเรารวมไปถึงอาหารการกินรวมไปถึงการแต่งกายและรวมไปถึงความคิดที่เราอาจจะมีเกี่ยวกับวัฒนธรรมอื่นๆด้วย สิ่งอาจารย์ปามเคยเจอเรื่องราวอะไรที่แบบเหมือนเราวัฒนธรรมไทยเนาะเคยเจอเรื่องราวที่แบบเขามองเราด้วยมุมมองเอะเอะบ้างไหม
คือแบบพอพูดถึงบทสนทนาที่เกิดขึ้นระหว่างคนที่มาจากต่างวัฒนธรรมกันนะครับ
อืม
จริงๆมันก็มี moment เอะๆอยู่แต่ผมขอถามอาจารย์มิ้นก่อนดีกว่าว่าสมัยที่อาจารย์มิ้นสมัยนะ
อืม
<laughs> ตอนที่อาจารย์มิ้นไปเรียนที่อิตาลีกับออสเตรเลียเนี่ยเคยโดนถามไหมครับว่าคนไทยแบบขี่ช้างไปเรียนหรือเปล่าเคยเจออะไรแบบนี้ไหม
อืม ส่วนตัวไม่เคยเจอแต่เคยได้ยินแบบว่าเขาว่ากันว่าเหมือนอาจารย์อีกของเราอีกทีหนึ่งอ่ะเขาก็จะบอกว่าเคยนะที่แบบเพื่อนถามว่าจริงหรือเปล่าที่เมืองไทยขี่ช้างไปโรงเรียน แต่การที่อาจารย์ปาล์มถามเรื่องนี้มาแสดงว่าเคยเจอเหมือนกันเนาะมีคนมาถามแบบนี้
คือเมื่อสัก ยี่สิบ ปีที่แล้ว <laughs> อาจจะเคยโดน host family แกล้งถาม แต่เขาอาจจะแกล้งนะฮะเขาคงไม่ได้คิดอย่างนั้นจริงๆ
อืมอืม อ่า
ก็เอาตลกตลกอะไรเงี้ยฮะแต่ว่าเอาจริงๆต่อให้ทุกวันนี้เราไม่เจอคำถามประเภทขี่ช้างแล้วเนี่ย ผมก็ยังรู้สึกว่ามันยังมีความคิดความเชื่อแฝงอยู่ในรูปแบบอื่นๆอยู่ดีนะฮะในสื่อต่างๆ
อืม
อย่างเช่นแบบตอนที่ผมไปเรียนปริญญาเอกที่เยอรมนีเนี่ยผมมีโอกาสได้นั่งดูทีวีมันเป็นรายการเรียลิตี้โชว์เป็นรายการหาคู่
อืม
ซึ่งบังเอิญซีซั่นนั้นอ่ะมันมีคนไทยอยู่ในรายการด้วย
อ่า
ซึ่งผมก็เอ้ยอยากรู้จังเลยว่าเขาจะนำเสนอยังไง
อืม
เอ่อดูไปดูมามันมีฉากหนึ่งก็คือเขากับแฟนเขาที่เป็นคนเยอรมันน่ะก็คือเหมือนเขาเอ่อจัดงานลอยกระทงกันที่เยอรมัน
อืม
แล้วทีนี้พอเอ่อผู้เข้าแข่งขันเนี่ยเขาก็เอ่อเอากระทงไปลอยพอกระทงเริ่มพอกระทงเริ่มลอยปุ๊บอ่ะมันก็ค่อยๆ
อืม
flow ไปตามน้ำ
อันนี้อยู่ในรายการใช่ไหม
ใช่
อืม
อ่ะทางรายการก็ใส่เพลงประกอบฉากซึ่งเพลงประกอบฉาก
ลอยลอยกระทง
ไม่ใช่ผิดจริงๆคือเขาใส่เพลงลอยแบบเพลงที่เขาใส่ตอนกระทงลอยคือเหมือนเพลงที่เวลาเราไปกินร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยออกมาแต่ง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 อะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมดูแล้วก็รู้สึกว่าแบบเอ๊ะมันมันใช่เหรออะไรอย่างเงี้ยและยังไม่พอนะตรงตรงโลโก้รายการเนี่ยมันมีชื่อผู้เข้าร่วมแบบคนนั้นแล้วฟอนต์ที่เขาใช้ตรงชื่อผู้เข้าแข่งขันชื่อนฤมล
เออ เออ อืม อืม
อ่ะเขียนเป็นภาษาอังกฤษนั่นแหละแบบใช้ตัวละตินแต่ว่ารูปร่างที่เขาใช้อ่ะฟอนต์อ่ะที่เขาใช้อ่ะมันเหมือนฟอนต์ที่เราเห็นตามร้านอาหารญี่ปุ่นเกาหลีที่มันจะมีความแบบตวัดเส้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ คือเขาเข้าใจว่าคุณนฤมลเป็นคนญี่ปุ่นเหรอหรือหรือทำไมอ่ะ
คือเขารู้คือในรายการอ่ะพูดบ่อยนะว่านฤมลมาจากไทยแลนด์แบบประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าหลายๆอย่างที่เขานำเสนอคนไทยหรือแบบ
ประเทศไทยอืม อืม
คุณนฤมลเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นแค่ภาพรวมของคนคนคนเอเชียละมั้งคิดว่า
อืม
ก็เลยแบบเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะในฐานะคนไทยเราก็รู้สึกแปลกๆว่าเอ้ยเราไม่ได้ใช้เสียงแต่งแต่งแต่งในชีวิตประจำวันหรือว่า
เออ เออมันไม่ตรงกับ
ใช่
ที่จะมาเป็นตัวแทนวัฒนธรรมของเรา
ใช่หรือหรือแบบอาหารไทยร้านอาหารไทยก็ไม่ได้ใช้ฟอนต์อะไรแบบนั้นซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยครับอืม
เออ อ๋อฉะนั้นก็คือจากประสบการณ์ตรงที่อาจารย์ปาล์มไปเจอตอนสมัยเรียนต่อที่เยอรมนีอะก็เลยแบบเฮ้ยเอานี้มาเป็นกรณีศึกษาในวิชาที่เราสอนด้วยกัน คือที่มาที่ไปมันมันมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ก็คือในโมดูลหนึ่งในวิชาที่เอามาสอนน่ะก็คือเป็นเรื่องสื่อเพราะว่าผมเห็นตัวอย่างเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเราควรสอนผู้เรียนให้มี
เออ อืม อืม
awareness มีความตระหนักรู้รู้เท่าทันเรื่องพวกนี้ในฐานะผู้รับสารแล้วก็ผู้สื่อสารด้วยเพราะว่าทุกวันนี้ใครก็ผลิตได้ทุกคนก็เข้าถึงการเผยแพร่นะฮะดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าอ่าในรายวิชาที่เราสอนกันของภาควิชาภาษาตะวันตกเนาะก็คือวิชาการสื่อสารระหว่างวัฒนธรรมและความเป็นพลเมืองโลก
อืม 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 อืมใช่ใช่ อืม อืม
นะฮะชื่อวิชายาวมากอ่า
ยิ่งใหญ่เออ
ชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Inter Intercultural Communication and Global Citizenship
เออ ยาวกว่าเออ
อ่า
<laughs> ใช่
<laughs> โอเคก็เลยเนี่ยแหละอย่างที่บอกก็คือมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะเรื่องแบบความต่างวัฒนธรรมที่ต่างกันอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นก็เลยรู้สึกว่าคอร์สนี้น่าจะมีประโยชน์
เออ อืม อืมใช่เพราะว่าอย่างชื่อมันก็คือประเด็นการสื่อสารระหว่างวัฒนธรรมอะ
ครับ
สิ่งที่อยากจะถ่ายทอดออกไปผ่านวิชานี้อย่างที่เราคุยกันมันไม่ใช่แค่เรื่องว่าฉันเป็นคนไทยฉันพูดภาษาอังกฤษฉันพูดภาษาอิตาเลียนฉันพูดภาษาเยอรมันแล้วฉันก็แค่เปลี่ยนจากภาษาไทยแล้วไปพูดภาษาเยอรมันหรืออิตาเลียนมันไม่ใช่แค่นั้นแต่มันเหมือนเรามาดูถึงความละเอียดอ่อนของว่า
อืม
คนวัฒนธรรมนั้นๆเขามีมุมมองยังไงแล้วมันมีข้อควรระวังไหมเวลาที่เราจะสื่อสารหรือว่า ทำธุรกิจกับเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยใช่สิ่งที่อยากจะเสนอก็คือ
อืม
เวลาเรามองคนคนหนึ่งที่เป็น มีวัฒนธรรมหนึ่งๆบางทีบ่อยครั้งที่เราอาจจะมองเขาผ่านแค่มิติหนึ่งๆแต่ความเป็นตัวตนเขามันมีอะไรมากกว่านั้นอย่างเช่นเราเป็นคนไทยช้างเราเยอะแต่ไม่ใช่ทุกคนขี่ช้างเป็นต้นใช่ไหมก็เลยเอามาสู่ในรายวิชาของพวกเรา
ใช่ อืม ใช่ อืม ถูกต้องครับหรือแบบว่าเราไม่ใช่กินผัดไทยทุกมื้ออะไรประมาณนั้น
อืมใช่ ใช่อันนี้ก็ใช่จริงด้วยถูกต้องที่สุดโอ้
โอเคอ่ะตะกี้เราพูดถึงชื่อรายวิชาไปแล้วเนาะแล้วก็มีการเกริ่นนิดๆหน่อยๆแล้วว่ามันมีเรื่องของโมดูลแบบแยกย่อยในรายวิชาอ่ะก็เลยอยากให้อาจารย์ช่วยลองขายคอร์สนิดนึงนะว่าผู้เรียนเรียนอะไรบ้างในรายวิชานี้
อืม อ่าเป็นกลุ่มย่อยๆเออ อืม อ่าได้ค่ะก็คืออย่างวิชาเนี้ยเราก็จะเปิดปีละครั้งเนาะช่วงภาคปลายมันในในแบบสิบหกสัปดาห์ที่เราเรียนด้วยกันก็จะแบ่งเป็นกลุ่มย่อยๆที่เราจะเรียกว่าโมดูล
อืม
โมดูลแรกก็จะเรียนเรื่องทฤษฎีว่าการมาปะทะกันการพบเจอกันของวัฒนธรรมที่หลากหลายเนี่ยมันมีทฤษฎีมาอธิบายปรากฏการณ์นี้ยังไงบ้างโมดูลที่สองจะเป็นโมดูลเรื่องสื่อก็คือจะเป็นโมดูลที่เราสอนด้วยกันแล้วก็จะมีอาจารย์ junior อีกคนหนึ่งด้วยที่สอนเรื่องสื่อที่มันเป็นพื้นที่ที่ทำให้หลากหลายวัฒนธรรมมันมาเจอกัน
อืม อืม
โมดูลที่สามเป็นเรื่องธุรกิจก็คือจะเป็นการดูว่าเหมือนเวลาเราทำธุรกิจกับคนต่างวัฒนธรรมมันมีประเด็นอะไรบ้างที่ควรรับรู้เข้าใจไว้เป็นพื้นฐาน ส่วนโมดูลสุดท้ายนี้ก็จะฉีกออกไปหน่อยคือเป็นโมดูลเราเรียกว่า non national culture
อืม
คือคนต่างวัฒนธรรมมันไม่จำเป็นต้องเป็นเรื่องแบบ
ชาติอย่างเดียวอืม
ใช่มันจะเป็นเรื่องวัย อย่างเช่นพวกเรา
เจนแกปอะไรใดๆอ่า
Gen <laughs> ใช่อย่างพวกเรา Gen Gen Y เราสอนนิสิตตอนนี้เป็น Gen Z
อืม
ก็อาจจะดูว่า Gen Y กับ Gen Z มีมุมมองต่างกันยังไง หรือว่าจะทำยังไงให้เราไม่ต้องทะเลาะกันอะไรเงี้ย
อ่า
หรือจะเป็นเรื่อง gender คนที่มีอัตลักษณ์ทางเพศที่แตกต่างกันไป อาจจะมีมุมมองชีวิตไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ วิชานี้ก็เลยจะนำเสนอ intercultural ที่มันแตกต่างในระดับ ความเป็น nation related คือเกี่ยวกับชาติกับอันที่ไม่เกี่ยวกับชาติด้วย
อืม
อืม
น่าสนใจมากนะครับแล้วก็คิดว่าผู้เรียนน่าจะได้อะไรติดไม้ติดมือหลังจากเรียนจบคอร์สนี้แน่นอนนะครับอ่าไหนๆเราพูดถึงเรื่องคอร์สนี้แล้วนะฮะงั้นเรามาลองหยิบกรณีศึกษาที่น่าสนใจที่เราใช้ในห้องนะฮะมาคุยกันสักเล็กน้อยได้ไหมครับอาจารย์มิ้น
อืม อืม ใช่ อืม ดีค่ะ
อย่าง part หนึ่งที่อาจารย์มิ้นสอนตอนนั้นผมก็อยู่ด้วยแล้วผมชอบมากเลยก็คือเรื่องของปรากฏการณ์ที่เราเรียกว่า
อืม
Italian sounding
อื มอิตาลี
เนาะทำยังไงให้มันฟังดูอิตาเลียนอ่าซึ่งอันนี้มันก็จะเกี่ยวกับเรื่องของธุรกิจด้วย
ได้
ใช่ไหมฮะอ่ะอยากให้อาจารย์มินเล่าให้ฟังหน่อยครับว่า Italian sounding มันเป็นยังไง
ใช่ใช่ค่ะ ได้ ค่ะ ใช่ ก็คืออที่มาของการ ยกเคสมาก็แน่นอนพอเราอยู่สาขาวิชาภาษาอิตาเลียน เราก็เลยมีโอกาสได้รู้ว่ามันมีปรากฏการณ์ในโลกธุรกิจที่ชื่อว่า Italian sounding อย่างที่อาจารย์ปาล์มบอกก็คือการที่บ่อยครั้งคำว่าอิตาเลียนมันจะผูกยึดโยงกับคำว่าคุณภาพดี
อืม
มันก็เลยมีหลายผลิตภัณฑ์ที่เขาอะไม่ใช่สินค้าอิตาเลียน แต่พยายามทำสินค้าตัวเองอะให้มันดูอิตาเลียน
อื
ไม่ว่าจะเป็นการตั้งชื่อให้ฟังแบบเอตโตเอตตาอะไรที่มันฟังดูอิตาเลียน
ม
หรือการทำฉลากสินค้าให้มันเป็นสีเขียว สีแดง สีขาว ให้มันดูเหมือนธงชาติอิตาเลียนอย่างเงี้ยค่ะ แล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี้ยมันก็ ทำให้ทางผลิตภัณฑ์อิตาเลียนจริงๆเขาได้รับผลกระทบ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่อิตาเลียนแต่แบบเหมือนไปใช้คอนเซปต์อิตาเลียนให้ดูดีเนี่ยบ่อยครั้งจะราคาถูกกว่าสินค้าอิตาเลียนมันก็เลยเป็นการแย่งตลาดกัน แต่ทีนี้ถามว่าถ้าอิงกับคำโปรยของเราว่าอ้าวก็ดีสิเราก็ไปเอาความเป็นอิตาเลียนมาใส่ในผลิตภัณฑ์เราเราจะได้ขายดีๆสิธุรกิจจะพังได้ยังไงต้องปังสิประเด็นก็คือบางทีเราไปหยิบจับมาโดยเราไม่ระวังตัวค่ะเราอาจจะไปสร้างความขุ่นเคืองให้กับคนอิตาเลียนก็ได้ในกรณีนี้หรือที่สำคัญทำให้ผลิตภัณฑ์ของเราอะดูไม่ดีโดยเราไม่รู้ตัว
อืม อืม อื
ใช่
ม
มีเคสอันนึงที่อ่ะงั้นถามอาจารย์ปาล์มก่อน ถ้านึกถึงผลิตภัณฑ์ที่มีความเป็นอิตาเลียนคิดว่าผลิตภัณฑ์นั้นจะต้องมีหน้าตาอย่างไงแบบไอ้ตัวฉลาก
ก็อาจจะต้องมีแบบว่ารูปสถานที่ท่องเที่ยวอ่าอ่าใช่อาจจะเป็นอะไรสักอย่างในโรม
ของอิตาลีอ่าฮะ อืม
หรืออาจจะเป็นอะไรก็ตามที่มีอย่างที่อาจารย์มินพูดตะกี้ก็คืออ่ามีสีของธงชาติประเทศอิตาลีใช่ไหมอาจจะมีรูปแผนที่ประเทศที่เป็นรูปรองเท้าบูท
อ่าอ่า ให้นึกถึงประเทศอิตาลี
อ่าใช่
อืม
หรืออาจจะเป็นเรื่องของความเมดิเตอร์เรเนียนน่ะนึกออกไหมอ่าความ
อ่าคือความแบบมีมะกอกมีมะนาวอะไรอย่างงี้ใช่ค่ะก็คือจากเคสที่ยกมาในห้องเรียนอ่ะมันมีเคสต่างๆตามที่อาจารย์ปาล์มบอกมาเลยแต่โอเคการยกรูปมะกอกการทำธงชาติอิตาเลียนมันก็ดูไม่น่าจะทำให้ใครขุ่นข้องหมองใจหรือมันไม่น่าจะทำให้ผลิตภัณฑ์เราไม่ดีนี่
ใช่ใช่ ใช่ นั่นสิครับ
อ่า ใช่ค่ะแต่มันจะมีเคสหนึ่งที่ชัดเจนมากในแง่ที่ว่าบางทีเราไปหยิบจับวัฒนธรรมอิตาเลียนอะมาใส่ผลิตภัณฑ์เราอะแล้วมันอาจจะทำให้เราดูไม่ดีโดยไม่รู้ตัวหนึ่งในประเด็นที่เจอเลยก็คือการตั้งชื่อ <laughs> ชื่อผลิตภัณฑ์ตัวเองว่ามาเฟีย
โอเคครับ
คือเหมือนถ้าเป็นไทยเราอะคำนี้มันก็มีบัญญัติอยู่ในราชบัณฑิตยสถานใช่ไหมว่าเออมาเฟียแปลว่ากลุ่มคนที่แบบเหมือนเป็นกลุ่มคนเหมือนแก๊งสเตอร์รวมตัวกันมีอิทธิพลอะไรอย่างเงี้ยค่ะในมุมไทยเราเท่าที่ฟังฟังจากหลายๆคน มันก็ดูเหมือนเป็นพวกผู้มีอิทธิพล
อืม
บางทีมีโทนที่ positive ว่าเฮ้ยดูเท่
อื
พระเอกบางเรื่องก็ยังเป็นมาเฟีย
มอ่าใส่แว่นดำใส่สูทใส่อะไรใด
ใช่แต่ว่าในมุมอิตาเลียนอ่ะเขาไม่โอเคเลย
ๆอืม
โดยเฉพาะการที่ไปตั้งทำผลิตภัณฑ์ให้มันดูอิตาเลียนแล้วตั้งชื่อมาเฟียเขาจะ โกรธและมองว่าเราอะไป เอามิติที่มันเป็นแง่ลบของเขามาตั้งชื่อแบรนด์อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของการที่เราควรมีความตระหนักรู้ทางวัฒนธรรมแล้วรู้สึกแบบ
อืม
เท่าทันหน่อยว่าจริงๆสำหรับคนอิตาเลียนเขาไม่โอเคนะเหมือนมาล้อเลียนเรื่องที่เขามองว่ามันเป็นแง่ลบของเขาอันนี้มันก็ต้องละเอียดอ่อนกันหน่อย
อืม อืม อืม
ใช่อืม
แล้วอย่างตาม ผลิตภัณฑ์ที่ชื่อมาเฟียเนี่ยเขาใช้รูปใช้สีอะไรผิดแผกไปจากอะไรพวกนี้ไหมฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าขยี้ประเด็นขอบคุณมากค่ะก็คือที่ไปเจอนะมันเป็นชีสอันนึงที่ชื่อว่ามอสซาเรลล่าเป็นชีสนมควายอะค่ะ
<laughs> อืม อืม
เขาก็ใส่ห่อแบบเหมือนอารมณ์เหมือนถุงนมหนองโพของเราเนี่ยแหละ
อืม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 นมตัดถุงใช่ไหมสมัยเรียน
แล้ว ใช่ถูกต้อง บอกไว้มากแต่ตอนนี้ก็มีขายอยู่ทั่วไป
อ่า
เขาก็ทำเป็นรูปชีสแล้วมีรูปปืนอันนี้หนักหนามากเพราะว่ามันมันทำให้คนอิตาเลียนเขาต้องแบบใช่ไหมเห็นว่าฉันใช้ความรุนแรงอะไรเงี้ยแต่เขาตั้งชื่อมาเฟียและมีรูปเกาะซิซิลีคือเกาะซิซิลีคือเกาะทางตอนใต้ของอิตาลีที่ที่แบบมันจะมีเรื่องราวว่าเป็นแหล่งที่มาของมาเฟียอะไรเงี้ยแต่ก็มีหลายตำนานเอ่อหลายคำกล่าวบอกว่ามาเฟียไม่มีอยู่จริง
อืม อืม อืม
ก็อันนี้แล้วแต่มุมมอง
อ่ะ
อ่าฉะนั้นฝั่งหนึ่งเป็นประเทศซิซิลีเออเป็นแผนที่ซิซิลีอีกฝั่งหนึ่งเป็นปืนเรานึกถึงใจเราถ้าเราเป็นคนอิตาเลียน
อืมใช่ไหม
ที่ที่แบบเผลอๆเป็นคนซิซิเลียนอย่างเงี้ยเรามาเห็นอย่างเงี้ยมันมันก็จะทำให้เขาโกรธโดยไม่ต้องสงสัยเลย
อืม อืม
ฉะนั้นโยงกลับมาเรื่องการทำธุรกิจอ่ะ คือถ้าเราไปหยิบจับอะไรแล้วไปหยิบยืมวัฒนธรรมเขามาใช้อ่ะเราควรศึกษาให้เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าหนึ่งเราจะทำยังไงให้ไม่เกิดความขุ่นข้องหมองใจระหว่างวัฒนธรรม
อืม
กับสองก็อย่าถือกับไปอ้างชื่อเขาจนมันดูไม่เหมาะสมแล้วเหมือนมาถือโอกาสสร้างรายได้โดยไปเหมือนเคลมว่าเราเป็นอิตาเลียนอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเคสที่คุยกับเด็กๆนะคะแล้วในเคสของอาจารย์ปามบ้างล่ะว่าอ่ะอย่างที่ยกมาจะเป็นเรื่องในแง่ของความรู้เท่าตระหนักรู้เรื่องวัฒนธรรมกับการทำธุรกิจ
อื ม อืม
แล้วถ้าเป็นของอาจารย์ปาล์มในแง่เรื่องความตระหนักรู้เรื่องวัฒนธรรมกับการผลิตสื่อค่ะ
อืม
มีเคสอะไรมาแชร์บ้าง
คืออย่างที่เมื่อตอนต้นคลิปเราพูดกันนะเนาะเป็นตัวอย่างเรื่องเรียลิตี้โชว์อะไรเงี้ยอันนั้นก็น่าสนใจเพราะว่าเป็นเรื่องการนำเสนอเอ่อความหลากหลายทางวัฒนธรรมในสื่อกระแสหลักใช่ไหมครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยอยากจะหยิบอีกสื่ออีกประเภทหนึ่งที่จริงๆทุกวันนี้เราใช้กันเยอะมากแบบว่า
อืม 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 คืออ่า
หยิบกันมาดูแทบจะทุกนาทีเลยนะฮะมันมีอิทธิพลกับเรามากโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับสามารถขัดเกลาความคิดความเชื่อของเราได้นะฮะก็คือการนำเสนอวัฒนธรรมผ่าน
อืม
การใช้โซเชียลมีเดียโดยเฉพาะอันนี้วันนี้ขอพูดเรื่อง เอ ไอ ละกันเพราะกำลังมา
อ่า เออ
เนาะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย เอ ไอ แล้วก็จริงๆทุกวันนี้เราอาจจะพูดถึง เอ ไอ ปุ๊บนึกถึงแค่ ChatGPT
อืมหลัก
หรือพวกเอ่ออะไรก็ตามที่เป็นแชทบอทคุยกับเราใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วเอ่อหลายๆอย่างที่เราใช้ในชีวิตประจำวันอ่ะมันก็อยู่ใน
ๆอืม
definition ของความเป็น เอไอ ก็คือพวกโดยเฉพาะอย่างเช่นอัลกอริทึมต่างๆเวลาเรา
อืม
search Google เปิด
อืม
YouTube search อะไรขึ้นมาเนี่ยก็มีโค้ดที่เขาเขียนไว้เบื้องหลังที่จะช่วยสแกนเนื้อหาใช่ใช่ซึ่งจริงๆพวกเนี้ยบางครั้งเนี่ยมันก็ขัดเกลาความคิดความอ่านเราไม่รู้ตัวเหมือนกันเพราะว่า
อืม ว่าให้ให้แสดงผลแบบนี้แบบนี้ใช่ไหมอืม อืม
เราพิมพ์ว่าผู้หญิงปุ๊บขึ้นรูปผู้หญิงแบบไหนมาอ่ะพิมพ์ผู้ชายปุ๊บผู้ชายขึ้นแบบไหนถึงจะเป็นผู้ชายแบบที่เป็นแบบ
เออ อืม
typical พวกเนี้ยเราเห็นบ่อยๆเราก็จะรู้อ๋อผู้ชายปกติต้องเป็นอย่างนี้อ่าประมาณนั้นซึ่งเราก็อย่างอย่างที่เรารู้กันดีว่า
อืม ต้องเป็นแบบนี้เออ
เอ ไอ เนี่ยใช้แบบ ข้อมูลจำนวนมหาศาลใช่ไหมเป็นแบบ Big Data อะไรเงี้ยเพื่อตอบคำถามของเราเพื่อแก้ปัญหาอะไรบางอย่างหรือเพื่อนำเสนอสิ่งที่เเราให้เขา
อืม
generate มาให้ใช่ไหมฮะทีนี้มันก็มีงานวิจัยอยู่หลายชิ้นที่เขาศึกษาความลำเอียง
อืม
หรือว่าความ bias ของข้อมูลที่มีต่อกลุ่มคนต่อวัฒนธรรม
อืม อืม
หรือแม้กระทั่งศาสนานะครับ
อืม
ก็คือคำตอบที่ เอ ไอ เขาสร้างมาให้เราอ่ะมันเกิดจากชุดข้อมูลที่เขามีอยู่ข้างหลังนั่นแหละ
อืม
ดังนั้นถ้าชุดข้อมูลที่เขามีข้างหลังอ่ะมันเก็บมาจากแบบแหล่งแหล่งหนึ่ง
อืม ไม่ได้ทั่วขนาดนั้นอืม
ใช่ หรือแบบว่าการที่ข้อมูลมันไม่สามารถ represent ทั้งหมดได้ทั้งโลกหรือทั้งความละเอียดอ่อนทุกอย่างที่มีเนี่ย
อืม อืม
มันก็จะเกิดความ bias ขึ้นเวลาเราเรียกให้เขาตอบหรือหาข้อมูลให้อะไรอย่างเงี้ยฮะอ่ะ
เออ อืม
ทีนี้มีงานชิ้นหนึ่งที่ผมอยากพูดถึงก็คือคณะผู้วิจัยกลุ่มหนึ่งเขาได้ลองใช้แบบ image search ของ Google ก็คืออัปโหลดภาพของบุคคลเข้าไป
อืม
ซึ่งเขาก็อัพทั้งบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศบ้างเชื้อชาติอายุ
อืม
แล้วก็ศึกษาว่า Google เนี่ย อธิบายภาพเหล่านั้นอย่างไร เพราะว่านอกจากเวลาเรา
อืม
search Google แล้วเนี่ยมันขึ้นภาพที่คล้ายกันแล้วเนี่ยมันจะขึ้น description ของภาพนั้นให้เราด้วย
อ๋อเราก็เลยจะมาดูว่าเขาบรรยายรูปนั้นว่ายังไง
ใช่ใช่ซึ่งจากการศึกษาเขาพบว่าคำอธิบายของภาพเนี่ยมันแตกต่างกันมาก
อืม อืม
ภาพของผู้หญิงเนี่ยหรือคนที่ไม่ใช่คนผิวขาวเนี่ยมักจะได้รับคำบรรยายที่เกี่ยวกับรูปร่างหน้าตาความสวยงาม
คือภาพภายนอก
ใช่ เช่น beautiful hot อะไรแบบนี้
อืม อืม
ในขณะที่ภาพผู้ชายที่เป็นผู้ชายผิวขาวเนี่ยนะฮะ มักจะได้รับการบรรยายในเชิงบวก หรือว่าด้านความสามารถฐานะบุคลิกภาพมากกว่า เช่นอัพรูปผู้ชายผิวขาวไป
อืม
เขาจะใช้แบบเป็นคำว่า business person แทนอ่า
อ๋อก็คือจะเป็นเรื่องความฉลาดหรือแบบความสำเร็จอะไรที่มันสื่ออยู่ใช่ไหม
ใช่เป็นแบบ property หรือว่าเป็นลักษณะที่ออกแนวแบบเน้นความสามารถหรืออัพอัพโหลดภาพผู้ชายปุ๊บขึ้นมา
อืม
gentleman อ่า
อ่า
ประมาณนี้
เติมคำคุณศัพท์ว่าเป็น gentleman อืม
ใช่ แทนที่จะใช้แบบว่า man เฉยๆ
อืม
woman ได้ woman เฉยๆ แต่ผู้ชายปุ๊บเป็น gentleman อะไรแบบนี้ครับ
โอ้เออนี่ค่ะเป็นเรื่องทั่วไปเรื่องแบบผู้หญิงผู้ชายอะไรเงี้ยทีนี้ถ้าลงมาเป็นเรื่องประเด็นวัฒนธรรม
ใช่ อ่า
ต้องมีแน่ๆเลยใช่ไหม
ก็มีใช่ครับ ทีนี้เดี๋ยวก่อนจะไปเรื่องวัฒนธรรมอีกตัวอย่างหนึ่งที่อยากพูดก็คือ
อืมอืม
แม้กระทั่งเขาเอาบุคคลที่มีชื่อเสียงอะด้านเทคโนโลยี แบบว่า ซี อี โอ บริษัทดังๆต่างๆ
อ่า
ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยอัพขึ้นไป
เออน่าสนใจ
ก็ยังได้รับคำคำอธิบายที่เกี่ยวกับรูปลักษณ์มากกว่าความสามารถหรือผลงานทางวิชาชีพอยู่ดี
ทั้งๆที่เขาก็มีชื่อเสียงในแง่เรื่อ่งอ่าการงานอืม
ใช มี achievement อะไรเยอะแยะมากมายแต่ว่าก็ยังได้คำบรรยายที่ออกแนวเกี่ยวกับเรื่องของ appearance หรือแบบ
อืม
เนาะรูปร่างหน้าตามากกว่า
เออ ก็เห็นถึงข้อจำกัดในบางประเด็นของข้อมูลที่มันอยู่ในโลกออนไลน์
ใช่ ใช่คือคำตอบที่เราได้จาก
อืม
Google อ่ะมันสะท้อนโครงสร้างทางสังคมโครงสร้างทางวัฒนธรรมที่มันแอบซ่อนอยู่ในข้อมูลขนาดใหญ่อ่ะมันแสดงความคิดความเชื่อที่มันคือ
อืม
Big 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 Data พวกเนี้ยมันก็มาจากสื่อนู่นนี่นั่นใช่ไหมฮะมันก็เลย
อืม
represent ออกมาแบบนี้
อืม
ครับคือจริงๆตัว เอ ไอ เขาไม่ได้ทำอะไรผิดหรอกแต่ว่า
เขาแค่ช่วยอ่านข้อมูลแล้วก็ generate ออกมา
ใช่ใช่แต่ว่าในฐานะวิศวกร เอ ไอ หรืออะไรก็ตามก็ต้องคอยหาวิธีที่จะทำให้ข้อมูลที่ออกมามันไม่ bias อะไรแบบเนี้ยนะครับ
เออ เออ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังมองว่าเรายังอยู่ในช่วงการพัฒนาทำให้ข้อมูลที่มันแสดงผลออกมา มันค่อนข้างจะนำเสนอแบบที่ไม่เพียงด้านใดด้านหนึ่งเท่านั้นใช่ไหมอืม
ใช่ ผมว่าทุกวันนี้ก็คือน่าจะแก้ปัญหากันเป็นรายวันรายชั่วโมงเลยมั้งว่าแบบเกิดเคสอะไรที่มันเฮ้ยอันนี้น่าเป็นห่วงก็ต้องเข้าไปแก้
อืม อืม
อะไรประมาณนี้นะฮะอ่ะ
โอ้
เอิ่ม
แล้ว
โอเคครับ
อ่ะแล้วทีนี้ถ้าแบบเอาแต่จำได้ไอ้สัปดาห์ที่เราคุยกันเรื่อง cultural represent อ่าภาพแทนทางวัฒนธรรมที่อยู่ใน เอ ไอ platform สัปดาห์นั้นน่าจำได้ว่าอาจารย์ปาล์มอ่ะเหมือนให้โจทย์เด็กนิสิตอ่ะในการแบบคุยกับ ChatGPT หรือคุยกับ เอ ไอ platform ไหนก็ได้ แล้วให้ generate เรื่องวัฒนธรรม อันนั้นมันดีมากเพราะว่าแบบตัวเองตื่นตาตื่นใจเลยใช่
สนุกเนาะ
ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าที่มาของการให้ case study นั้นเป็นยังไง
อ่ะก็ตะกี้เราเอาภาพให้เขาอธิบายใช่ไหมทีนี้เราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราให้เขา
อืม อืม
gen ภาพออกมาเขาจะ
อืม
gen ยังไงผมก็เลยให้ผู้เรียนอ่ะอ่าให้ เอ ไอ gen ภาพร้านอาหารไทย
อืม
อาจารย์มิ้นเคยได้ยินเอ่อหนังสือประเภทที่ชื่อว่า Wimmelbuch ไหมฮะ
เอาจริงๆก็เพิ่งได้ยินจากตอนที่เตรียมสอนกับอาจารย์อาจารย์ปาล์มนี่แหละค่ะอืม
Wimmelbuch โอเค Wimmelbuch ก็คือให้นึกถึงสมัยเด็กที่เรามีหนังสือสอนศัพท์ภาษาอังกฤษ
อืม
แล้วมันจะมีธีมกิมมิคหนึ่งก็คือให้หาเป็ดเป็ดในรูป
คือเหมือนภาพลานตา
ภาพมันละเอียดมากใช่มีแบบมีบ้านห้าชั้นแล้วแต่ละชั้นก็มีสี่ห้าห้องแต่ละคนทำอะไรอยู่แล้วมันจะมีเป็ดซ่อนอยู่ในทุกหน้ามันเหมือนให้เด็กเล่นสนุกใช่ซึ่งมันภาพประมาณนั้นเนี่ยนะฮะมันก็จะอยู่ในประเภทของ
เออ อ่า มีตัวเดียวเป็ดอืม
text ที่เรียกว่า Wimmelbuch ก็คือหนึ่งภาพเขาเรียกว่าอะไรหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ใช่ร้อยวันพันเหตุการณ์เขาเรียกว่าหนึ่งวันพันเหตุการณ์อ่าก็คือ
อืม อันนั้นชีวิตพวกเราไม่ใช่
<laughs> คือเหตุการณ์ในภาพมันเยอะมากก็เลยบอกอ่ะงั้น
เออ เออ
เอ ไอ gen gen ภาพร้านอาหารไทยแบบ Wimmel Wimmelbuch ภาษาอังกฤษเรียกว่า Wimmelbuch แต่ก็คือ Wimmelbuch ให้หน่อย
อืม อืม เออ
เพราะมัน detail มันจะเยอะ
เออ
ดังนั้นมันก็จะมีอะไรให้เราวิเคราะห์เยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยอ่ะซึ่งเราก็ให้
เออ
เอ ไอ gen ออกมาแล้วให้ผู้เรียนอ่ะเขาวิเคราะห์ว่าภาพที่
อืม
gen ออกมา มันมีองค์ประกอบอะไรที่น่าสนใจบ้าง มีการนำเสนออาหารไทย
อืม
ตกแต่งร้านยังไงบริเวณร้านมีอะไรบ้าง
อืม เออผลปรากฏเออ
เนาะแล้วก็ดูว่า วัฒนธรรมไทยถูกนำเสนอยังไงผ่าน เอ ไอ พวกนี้อ่า
อ๋อ แล้วซึ่งตอนนั้นจำได้คืออาจารย์ปาล์มให้เด็กๆแบ่งเป็นกลุ่มแล้วก็ให้แบบรวมหัวกันแบบใส่พร้อมประมาณว่าแบบอะไรนะทำร้าน
อืม
อาหาร
A visit uh, a visit in a Thai restaurant อ่าแล้วก็
to Thai เอ่อแล้วก็แบบ Women Book Style เออใช่แล้วอ่ะเดี๋ยวให้อาจารย์ปาล์มพูดต่อเพราะมีอันนึงที่ประทับจิตประทับใจมากในเคสหนึ่งแต่ว่าให้อาจารย์ปาล์มพูดต่อหน่อยค่ะ
Wimmelbuch style อืม จริงๆอยากถามอาจารย์มินดีกว่าว่าคิดว่าอะไรจะโผล่มาบ้างในภาพพวกนั้น
แว็บแรกต้องมีต้มยำกุ้งอันนี้ต้องมากับ อ่ะอันนึงอาจจะแบบมีความอาจจะนึกถึงว่าความเป็นตะวันตกใน Big Data มันอาจจะนึกถึงว่าจะต้องมีตะเกียบเพราะมันผสมผสมกับความจีนอะอะไรแบบเนี้ย
อ่าอืม
แล้วก็ต้มยำกุ้งมาผัดไทยต้องมีอ่ะทรงประมาณนี้
อ่า อ่า
เออ
โอเคก็คือจริงๆอ่าภาพแต่ละภาพที่นิสิตแต่ละกลุ่มได้มันไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าเราจะเห็นอะไรที่มันมีการนำเสนอไปในทางเดียวกันใช่
อืม ซ้ำๆใช่ไหมเป็น pattern อืม
ใช่เราจะเห็นความพยายามสอดแทรกองค์ประกอบที่ตัว เอไอ
อืม
เขามองว่าอันเนี้ยน่าจะไทย
เออ
มันมาจากเซตที่ฉันแปะเอาไว้แล้วว่าอันเนี้ยไทยอะอย่างเช่นนอกร้านจะมีรถตุกๆจอดอยู่อ่ะอันเนี้ยเห็นบ่อยนะครับหรือว่ามีรถเข็นขายอาหารจอดหน้าร้านที่มีร่มหุบได้กางได้นึกออกไหมอ่ะแล้วก็แถวแถวร้านอาจจะมีมีวัดมีเจดีย์อยู่ back ใน background ใช่มีต้นกล้วยด้วยบางครั้งอ่ะ
อ่ะ จริง อ่า เออ อืมมองไกลออกไปใช่ เออ
สายไฟระยงระยางตามถนนก็มีโผล่มาบ้างประปรายอ่า
อ๋อนั่นก็เป็นตัวแทนวัฒนธรรมไทยเราเออ
ใช่ อ่ะที่แน่ๆก็คือในร้านก็จะมีรูปธงชาติไทยประดับอยู่ตามฝามีห้อยอยู่บ้าง
อืมอันนี้ขาดไม่ได้เออ
นะครับแล้วก็มีบางภาพเนี่ยจะเห็นป้ายแขวนชื่อร้าน นะแต่
เขียนเป็นภาษาไทย
เหมือนภาษาไทยอ่ะเขายังไม่ได้
อืม
gen เป็นภาษาไทยตอนนั้นแต่ว่าเราเห็นแล้วล่ะว่ารูปตัวอักษรอ่ะมันมีหัวแล้วก็อาจจะมีแบบสระวรรณยุกต์ห้อยอยู่
อืม ทำให้นึกถึงอักษรไทยแต่มันแค่มันยังมันไม่ใช่ภาษาไทยอืม
ใช่มัน ใช่มันมันสื่อถึงคล้ายๆอะไรที่มันอักษรไทยใช่ครับอาจจะบางครั้งบางร้านก็มีคนใส่ชุดรำไทยอยู่ด้วยอะไรประมาณนี้นะฮะ
อืม เออ ใช่ เออ เออฉะนั้นในภาพรวมมันก็คือก็ค่อนข้างตรง แต่ว่าจำได้ตอนนั้นที่เดินดูแต่ละกลุ่มเนี้ยเกือบทุกไม่ใช่เกือบทุกหลายๆอันจะมีเหมือนเหมือนยี่เป็งอ่ะ
อ่ามันจะมีอะไรเอะเอะปนมาใช่อย่างเช่นบางร้านมีพระพุทธรูปหลายองค์แบบ
ใช่เออ เยอะมากเออ
อ่าเขาเรียกว่าประดิษฐานอยู่ในร้านนะฮะ
พูดถึงพระแล้วมีกลุ่มหนึ่ง
ใช่
พระสงฆ์นั่งฉันใช่ไหมถ้าถ้าเป็นศัพท์กับสีกา
ใช่ ใช่
คืออู้เขาได้ข้อมูลอะไรมาเนี่ยแล้วสิ่งที่น่าสนใจจีวรส้มสีกาก็ส้มแบบอ๋อมันก็ตรงนะแต่อันนี้ผิดศีลไปหน่อย
ใช่ ใช่ อันนี้คือสาบานว่าเป็นเรื่องจริงนะครับท่านผู้ชมก็คือจะบอกว่าแบบเป็นตะชายหญิงนั่งข้างกันที่พีก็คือทั้งคู่ใส่จีวรแล้วก็ผู้หญิงนั่งเซลฟี่เอออันนี้ตลกมาก
ใช่ใช่จริง ใช่ใช่ จริงคือมันมันต่างต่างต่าง figure ก็นำเสนอความเป็นไทยแต่เขาไม่ควรมาอยู่ด้วยกันในในโต๊ะเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ก็คือพูดง่ายๆก็คือภาพที่
อืม
gen ออกมาด้วยคำสั่งกว้างๆอ่ะมันแสดงให้เห็นว่าใน
เออ
Data Set ของ เอ ไอ มันมีข้อมูลเกี่ยวกับไทยก็จริงฮะแต่ว่ามันถ้า
อืม มันอาจจะไม่ได้แม่นยำ
ใช่มันมีการจับแพะชนแกะเพราะเขาไม่ได้มีแบบเขาเรียกว่าอะไร
อืม
sensitivity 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 เรื่องนี้อ่ามันก็เลยเกิดการเหมารวมทางวัฒนธรรมแล้วก็ไม่ระวังถึงอะไรยิบยิบย่อยๆรายละเอียดใช่
เออ ใช่ เออ ใช่ใช่ฉะนั้นเราแบบในมุมมองของผู้ใช้เอ่อเขาเรียกว่าอะไร เอ ไอ เหล่านี้มันก็ต้องมีความรู้เท่าทันต้องตระหนักว่าเออเนี่ยนะ
อืม
เอ ไอ อ่ะเขาก็มีข้อมูลจำนวนหนึ่งที่มันอาจจะมีข้อจำกัดในณเวลานี้เวลาเราให้เขาช่วยแสดงผลอะไรเราเองก็ต้องมีทักษะการคิดวิเคราะห์หรือทักษะการตระหนักรู้ทางวัฒนธรรมเพื่อที่
ใช่ ใช่
จะได้รู้ว่าจะหยิบจับข้อมูลที่ เอ ไอ เขาแสดงผลเอามาใช้ได้แค่ไหน
จริงครับ
อืม
เนาะซึ่งอันนี้ก็คือผู้เรียนก็จะได้มีความตระหนักรู้มากขึ้นทั้งในฐานะผู้รับสารที่เวลาแบบเปิดโซเชียลมีเดียหรือว่า
อืม อืม
ดูผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆที่ขายเนี่ยนะฮะหรือแม้กระทั่งในอนาคตถ้าเกิดเขาต้องไปเป็นผู้ผลิตสื่อด้วยตัวเอง
อืม อืม อืม
หรือแม้กระทั่งเขาจะสมมติเขาจะเปิดร้านอาหารไทยให้ เอไอ
ใช่ใช่
ช่วย gen โลโก้ให้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ต้องเช็คดูว่าเฮ้ยมัน
อืม มัน
เหมารวมโดยไม่คิดถึงความละเอียดอ่อนหรือเปล่า
ใช่ จริงค่ะหรือในแง่เรื่องธุรกิจก็คือถ้าเราจะหยิบจับ
อืม
อย่างน้อยวัฒนธรรมเราวัฒนธรรมคนอื่นอะมามาพบเจอกันเนี่ยก็ต้องมีความละเอียดอ่อนดูดีๆว่ามันมีประเด็นไหนที่อาจนำไปสู่ความไม่พอใจหรือการเข้าใจผิดระหว่างวัฒนธรรมหรือเปล่าเพราะบางทีเราอาจจะไปคิดว่าฉันรู้เยอะแล้วแต่
อืม
มันอาจจะมีอะไรมากกว่านั้น
ใช่
ก็อย่างวันนี้ที่เรามาแชร์กันนะคะก็จะเป็นตัวอย่างของรายวิชาในคณะเรา
อักษรศาสตร์อักษรศาสตร์นะฮะ
ใช่ ใช่ค่ะที่เหมือนมานำเสนอว่าการตระหนักรู้ทางวัฒนธรรมอ่ะมันเป็นประเด็นที่มันอยู่รอบตัวเราไม่จำเป็นต้องแบบรู้ภาษาใดภาษาหนึ่งแล้วค่อยถึงค่อยเข้าใจค่ะไม่จำเป็นเลยฉะนั้นก็ ขายของกันหน่อย
อ่า
ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ แบบว่าอยากจะเรียน take course ที่มันเกี่ยวกับทักษะการตระหนักรู้ทางวัฒนธรรมหรือก็สามารถจริงๆมีข่าวดีจะมาบอกก็คือเร็วๆนี้คณะเราเนี่ยค่ะจะมีการเปิดคอร์สเป็นโครงการบริการวิชาการที่ก็เป็นชื่อตามพอดแคสต์ของเราค่ะคือ
อืม
WisArts ก็คือเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีการเปิดวิชาที่เกี่ยวกับอย่างที่เราเล่าไป อย่างตัวอย่างวิชานะคะที่เราจะเปิดเร็วๆนี้เป็นคอร์สดีกว่าเนาะชื่อว่า เขาใช้ชีวิตผิดหรือแค่บิดจากที่คุณอยากให้เป็น
อ
อ่าก็จะเป็นเกี่ยวกับการที่เฮ้ยเราคิดว่าคนญี่ปุ่นต้องเป็นอย่างนั้นเขาไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเขาอาจจะไม่ได้ผิดแค่ว่าเราดันไปคิดว่าเขาต้องเป็นอย่างนั้นอืมหรืออีกวิชาอ่ะอีกคอร์สหนึ่งนะคะชื่อว่ามูไปรู้ไป
ืม อืม โอ้เป็นการมูแบบมี awareness อ่ามี reflection
ถูกต้องทางวัฒนธรรมอ่าก็ถ้าใครสนใจอยาก รับเหมือนได้ข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับวิชาคอร์สเหล่านี้นะคะหรือจะเป็นข้อมูลทั่วไปของคณะเรานะคะสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์คณะเราชื่อว่า ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ตส์ ดอท จุฬา ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ค่ะหรือจะเป็น Facebook ของเรานะคะชื่อว่าคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ปามมากที่มาพูดคุยกันนะคะ
ขอบคุณอาจารย์มิ้นเช่นกันครับ
ค่ะค่ะโอเคค่ะลาไปก่อนนะคะ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ